จ้ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมสำหรับวันนี้ทางเราขอแนะนำการคำนวณสูตรสองตัวบนให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะเพื่อเป็นแนวทางในการหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลในงวดวันที่ สามสิบ ธันวาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้นะคะจ้ะสำหรับการคำนวณของเราในวันนี้นะคะท่านผู้ชมสูตรคำนวณสองตัวบนนะคะแล้วเราจะจะจะทำการจับชุดสองตัวบนให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะขอเชิญท่านผู้ชมมารับการคำนวณด้วยกันนะคะว่าเลขเด่นสองตัวบนของเราในวันนี้คำนวณได้ตัวเลขเด่นอะไรบ้าง จ้ะรวมกันสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลคำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับสูตรคำนวณแนวทางสองตัวบนของเรานะคะท่านผู้ชมขอฝากการคำนวณให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะ ชุดข้างบนนะคะเอาหลักหน่วยครั้งที่สาม เอาหลักหน่วยครั้งที่สามนะคะบวกหนึ่งบวกห้าแล้วสำหรับชุดข้างล่างนะคะเอาหลักแสนบวกหลักสิบครั้งที่สองบวกหลักหน่วยครั้งที่สองนะคะบวกสองบวกเจ็ดนะคะท่านผู้ชม สำหรับการคำนวณสูตรนะคะเป็นเพียงแนวทางในการหาตัวเลขเท่านั้นไม่มีใครทราบได้ว่าผลลัพธ์ในอนาคตจะออกตัวเลขอะไรนะคะขอให้ท่านผู้ชมรับใช้โดยความระมัดระวังขอให้มีสตินะคะก่อนจะนำสูตรไปใช้ จากนำมาทำการคำนวณด้วยกันนะคะ ชุดข้างบนนะคะท่านผู้ชมหลักหน่วยครั้งที่สามนะคะเลขห้าได้เลขเด่นห้านะคะ ห้าบวกหนึ่งนะคะได้หก หกบวกห้านะคะได้สิบเอ็ดได้เลขเด่นหนึ่งจากสำหรับชุดข้างล่าง หลักแสนนะคะเลขแปด แปดบวกเก้า สิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกสี่ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดได้เลขเด่นหนึ่งนะคะหนึ่งบวกสองนะคะได้สาม สามบวกเจ็ดนะคะได้สิบได้เลขศูนย์สำหรับผลออกรางวัลที่หนึ่งในงวดถัดมานะคะสามตัวบนออกศูนย์ห้าหนึ่ง สำหรับการคำนวณเลขเด่นสองตัวบนในงวดนี้นะคะท่านผู้ชมชุดข้างบนคำนวณได้นะคะเลขห้าเลขหกและเลขหนึ่งและชุดข้างล่างคำนวณได้เลขหนึ่งเลขสามและเลขศูนย์ผลรางวัลได้ออกมาแล้วนะคะสามตัวบนศูนย์ห้าหนึ่งเพราะฉะนั้นสำหรับการจับชุดสองตัวบนในงวดนี้ชุดข้างบนเข้าตัวเลขเด่นเลขห้านะคะ และชุดข้างล่างเข้าตัวเลขเด่นเลขหนึ่งนะคะสองตัวบนออกห้าหนึ่ง จ้ะเรามารับชมกันต่อนะคะสำหรับการคำนวณในงวดถัดมาชุดข้างบนนะคะเลข ชุดข้างบนหลักหน่วยครั้งที่สามนะคะเลขศูนย์นะคะได้เลขเด่นศูนย์นะคะท่านผู้ชมศูนย์บวกหนึ่งนะคะได้หนึ่ง หนึ่งบวกห้านะคะได้หก สำหรับชุดข้างล่างหลักแสนนะคะเลขสอง สองบวกหกได้แปด แปดบวกสี่ สิบสอง สิบสองได้เลขเด่นสองนะคะสองบวกสองนะคะได้สี่ สี่บวกเจ็ดนะคะได้สิบเอ็ดได้เลขเด่นหนึ่งสำหรับผลออก รางวัลที่หนึ่งในงวดถัดมานะคะสามตัวบนออกสี่ศูนย์สี่ สำหรับการคำนวณสูตรสองตัวบนในงวดนี้นะคะท่านผู้ชมชุดข้างบนคำนวณได้เลขเด่นนะคะเลขศูนย์เลขหนึ่งและเลขหกและชุดข้างล่างคำนวณได้เลขเด่นเลขสองเลขสี่และเลขหนึ่งผลรางวัลได้ออกมาแล้วสามตัวบนนะคะสี่ศูนย์สี่เพราะฉะนั้นสำหรับการจับชุดสองตัวบนในงวดนี้ชุดข้างบนเข้าตัวเลขเด่นเลขศูนย์นะคะ และชุดข้างล่างเข้าตัวเลขเด่นเลขสี่นะคะ สองตัวบนออกศูนย์สี่ จ้ะเรามารับชมกันต่อนะคะสำหรับการคำนวณในงวดถัดมา ชุดข้างบนนะคะหลักหน่วยครั้งที่สามเลขห้าได้เลขเด่นห้านะคะ ห้าบวกหนึ่งนะคะได้หก หกบวกห้านะคะได้สิบเอ็ดได้เลขเด่นหนึ่ง สำหรับชุดข้างล่างหลักแสนนะคะเลขห้า ห้าบวกเก้า สิบสี่ สิบสี่บวกแปด ยี่สิบสอง ยี่สิบสองได้เลขเด่นสองนะคะสองบวกสองนะคะได้สี่ สี่บวกเจ็ดนะคะได้สิบเอ็ด สำหรับผลออก รางวัลที่หนึ่งในงวดถัดมานะคะสามตัวบนออกหกหกหนึ่ง สำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นสองตัวบนในงวดนี้นะคะชุดข้างบนคำนวณได้เลขห้าเลขหกและเลขหนึ่งและชุดข้างล่างคำนวณได้เลขสองเลขสี่และเลขหนึ่งผลรางวัลได้ออกมาแล้วสามตัวบนนะคะหกหกหนึ่งเพราะฉะนั้นสำหรับการจับชุดสองตัวบนในงวดนี้ชุดข้างบนเข้าตัวเลขเด่นเลขหกนะคะ และชุดข้างล่างเข้าตัวเลขเด่นเลขหนึ่งนะคะสองตัวบนออกหกหนึ่ง จ้ะสำหรับการคำนวณในงวดถัดมาหลักหน่วยครั้งที่สามนะคะเลขแปดได้เลขเด่นแปดนะคะ แปดบวกหนึ่งนะคะได้เก้า เก้าบวกห้านะคะได้สิบสี่ สำหรับชุดข้างล่างหลักแสนเลขเก้า เก้าบวกสี่ สิบสาม สิบสามบวกหนึ่ง สิบสี่ได้เลขเด่นสี่นะคะสี่บวกสองได้หก หกบวกเจ็ดนะคะได้สิบสามสำหรับผลออก รางวัลที่หนึ่งในงวดถัดมานะคะสามตัวบนออกเก้าเก้าสี่ สำหรับการคำนวณเลขเด่นสองตัวบนในงวดนี้ชุดข้างบนคำนวณได้นะคะเลขแปดเลขเก้าและเลขสี่และชุดข้างล่างคำนวณได้เลขสี่เลขหกและเลขสามผลรางวัลได้ออกมาแล้วนะคะสามตัวบนเก้าเก้าสี่เพราะฉะนั้นสำหรับการจับชุดสองตัวบนในงวดนี้ชุดข้างบนเข้าตัวเลขเด่นเลขเก้านะคะและชุดข้างล่างเข้าตัวเลขเด่นเลขสี่นะคะสองตัวบนออกเก้าสี่ จะเรามารับชมกันต่อนะคะสำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมา ชุดข้างบนนะคะหลักหน่วยครั้งที่สามนะคะเลขสี่ได้เลขเด่นสี่นะคะ สี่บวกหนึ่งนะคะได้ห้า ห้าบวกห้านะคะได้สิบได้เลขศูนย์ สำหรับชุดข้างล่างนะคะหลักแสนเลขหนึ่ง หนึ่งบวกเจ็ดได้แปด แปดบวกหกนะคะแปดบวกหกนะคะได้สิบสี่ได้เลขเด่นสี่ สี่บวกสองนะคะได้หก หกบวกเจ็ดนะคะได้สิบสามได้เลขเด่นสามจากสำหรับผลออกรางวัลที่หนึ่งในงวดถัดมานะคะสามตัวบนออกสามศูนย์สาม สำหรับการคำนวณเลขเด่นสองตัวบนในงวดนี้นะคะท่านผู้ชมชุดข้างบนคำนวณได้นะคะเลขสี่เลขห้าและเลขศูนย์และชุดข้างล่างคำนวณได้เลขเด่นนะคะเลขสี่เลขหกและเลขสามผลรางวัลนะคะสามตัวบนออกสามศูนย์สามเพราะฉะนั้นสำหรับการจับชุดสองตัวบนในงวดนี้ชุดข้างบนเข้าตัวเลขเด่นเลขศูนย์นะคะและชุดข้างล่างเข้าตัวเลขเด่นเลขสามนะคะสองตัวบนออกศูนย์สามนะคะท่านผู้ชม จากสองตัวบนศูนย์สามในงวดนี้คืองวดวันที่สิบหกธันวาคมที่ผ่านมานะคะท่านผู้ชมสองตัวบนนะคะออกศูนย์สาม จากสำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมานะคะคืองวดวันที่สามสิบธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะคะสำหรับการคำนวณสูตรของเราในวันนี้สูตรชุดสองตัวบนนะคะท่านผู้ชมทางเราจะทำการคำนวณหาเลขเด่นให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะแล้วก็สำหรับสูตรคำนวณนี้เป็นแนวทางใหม่นะคะท่านผู้ชมขอฝากให้ท่านผู้ชมได้รับทราบด้วยนะคะ จากชุดข้างบนนะคะหลักหน่วยครั้งที่สามนะคะท่านผู้ชมเลขสองนะคะเลขเด่นเลขสองนะคะสองบวกหนึ่งนะคะได้สาม สามบวกห้านะคะได้แปด สำหรับชุดข้างล่างหลักแสนนะคะเลขสอง สองบวกสองได้สี่ สี่บวกแปดนะคะสิบสอง สิบสองได้เลขเด่นสองนะคะสองบวกสองนะคะได้สี่ สี่บวกเจ็ดนะคะได้สิบเอ็ดได้เลขเด่นหนึ่งจากสำหรับผลออก เรามารอลุ้นกันนะคะท่านผู้ชม สำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นสองตัวบนในงวดวันที่สามสิบธันวาคมนี้ทางเราคำนวณได้เลขเด่นมาแล้วนะคะชุดข้างบนได้เลขสองเลขสามและเลขแปดและชุดข้างล่างนะคะคำนวณได้เลขสองเลขสี่และเลขหนึ่งนะคะท่านผู้ชม สำหรับการคำนวณสูตรของเราในวันนี้นะคะสองตัวบนนะคะทางเราคำนวณได้เลขเด่นมาแล้วชุดข้างบนนะคะได้เลขสอง สาม แปดและชุดข้างล่างได้เลขสองเลขสี่และเลขหนึ่งนะคะท่านผู้ชม สำหรับการจับชุดสองตัวบนในงวดวันที่สามสิบธันวาคมนี้ทางเราจับชุดได้ทั้งหมดเก้าชุดนะคะจ้ะเรามา ทำการจับชุดด้วยกันนะคะท่านผู้ชม ได้สอง สองนะคะ สอง สี่ สอง หนึ่ง สาม สอง สาม สี่ สาม หนึ่ง แปด สอง แปด สี่ แปด หนึ่ง จ้ะแนวทางสองตัวบนในงวดวันที่สามสิบธันวาคมนี้นะคะท่านผู้ชมสำหรับสูตรคำนวณของเรานะคะจับชุดได้ทั้งหมดเก้าชุดนะคะขอแนะนำให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะ สอง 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 สี่ สอง หนึ่ง สาม สอง สาม สี่ สาม หนึ่ง แปด สอง แปด สี่ แปด หนึ่งนะคะท่านผู้ชมจะขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะ คำเตือนนะคะแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะสำหรับการคำนวณสูตรของเราขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านโชคดีนะคะเฮงๆรวยๆนะคะแล้วเราพบกันใหม่ในงวดต่อไปเรื่อยๆนะคะขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะได้รับโชคทุกๆท่านนะคะในวันปีใหม่นะคะท่านผู้ชมจ้ะสวัสดีค่ะ